สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เมโยจะพาทุกคนมา ทำอะไรอ่ะเกือบลืม วันนี้จะพาทุกคนมาดูสถานที่จริงของ Decathlon สาขาพระราม2นะคะ วันนี้เป็นวันเปิดตัววันแรกนะคะทุกคนก็คือวันที่ 3 เมษายนใช่ค่ะวันที่ 3 เมษายนวันเปิดตัววันแรกนะคะ เดี๋ยวเมโยจะพาทุกคนเนี่ยไปชมสถานที่ต่างๆของที่ Decathlon สาขาพระราม2นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะทุกคนไปเลย ไม่ห่างกันไกลจากที่เมื่อกี้มากเลยนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนและวิธีการในการสมัครหรือจองสนามจะมี 4 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ก็คือสแกน QR code กรอกต่างๆ นานาได้เลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น class schedule หรือตารางคลาสนั่นเองนะคะ ของแต่ละวันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะคะ ทุกคนสามารถสมัครได้ฟรีนะคะ ทุกคนตามนี้เลย ตามกันมาต่อค่ะ วันนี้เราใช้การถ่ายแบบ long take นะคะเพราะตากล้องเราสวยมาก ก็จะมีคาเฟ่นะคะ ชื่อว่าคาเฟ่โฮลิคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นรูปนกอย่างนี้เลยนะคะทุกคน คาเฟ่เนี่ยน่ารักมากๆนะคะ ถ่ายบรรยากาศแบบว่าเก๋ๆชิลๆแบบว่ามินิมอลหน่อยโทนครีมๆเนี่ย คือเลิศอะเมโยว่าเมโยต้องเข้าไปจิบลาเต้สักหนึ่งแก้วนะคะโซนนี้น่าจะเป็นโซนที่ใช้กำลังมากเพราะฉะนั้นไม่ใช่คนของเราเรามาโซนที่แบบว่ากรุบกริบกรุบกริบกันดีกว่ามาของตรงนี้นะคะก็เป็นสนามมวยนะคะแล้วก็นี่ซ้อมมวยน่าเล่นมากนะคะเหมาะกับเมโยมากเพราะเมโยเป็นสายแบบลุยๆ sport sport หรือเปล่าใช่หรือเปล่าใช่ไหม <laughs> ใช่แหละนะคะทุกคนเดี๋ยวเมโยจะพาทุกคนไปชมตรงส่วนของสนามบอลกับสนามบาสให้ดูนะคะ ว่าเป็นลักษณะยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะเมโยได้ทำการ add ไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะทำการทดลองเล่นแต่ละฐานให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าคนไหนที่มาที่นี่นะคะ แล้วถ้าซื้อสินค้าของทาง Decathlon ครบ 2,000 บาทต่อ 1 ใบเสร็จนะคะ และมาเล่นให้ครบ 3 ฐานนะคะ สามารถนำใบเสร็จเนี่ยไปแลกของที่ระลึกได้เลยนะคะ ทุกคนกิจกรรมดีมากเลยนะคะเดี๋ยวเมโยจะพาไปเล่นให้ทุกคนดูนะคะ กูพูดเลยนะมึง พูดเลยว่าเรื่องเตะบอลเนี่ยง่ายมากเพราะผัวกู train มาดีมากผัวกูแบบเตะแบบ อย่างเงี้ยเลยมึง น้องเป็นไรคะ น้องเป็นไรคะน้องเต้นทำไมคะ
สเจ็ต
ได้
เออเอียวอย่าออมแรงกูขอร้องนึกถึงสมัยเรียนมัธยม
นิยมเล่นแต่ถักลอยถักเปีย
หุบปากไป
สลับ
หุบปากไปรีบเตะ
ต่อไปนะคะ เล่นบอลเสร็จแล้วนะคะ ก็แลกแต้มอะไรเรียบร้อยนะคะเรามายิงธนูดีกว่าอุ้ย จะได้ยินตอนไหน เรียกได้ว่านะคะธนูเนี่ยเป็นเรื่อง ที่เมโยถนัดอีกแล้วถ้าอยากทุกอย่างเลยเพราะว่าคืออดีตเนี่ยเมโยต้องบอกว่าเมโยชื่อแคนนิสเอเวอร์ดีนมาก่อน ทุกคนก็น่าจะเคยรู้จักชื่อนี้มาพอสมควรนะคะเมโยอยู่เขต15เมโยพูดเลยว่า เรื่องธนูมันง่ายมาก เดี๋ยวรอชมค่ะ พี่เขาสอนว่า ถ้าถนัดข้างไหนให้ใช้ตรงข้ามอย่างเมโยถนัดขวาก็ถือซ้ายแล้วก็ใช้3 นิ้วอย่างนี้ เรื่องธนูมันง่ายมาก เดี๋ยวรอชมค่ะ3 นิ้วอย่างนี้ โป๊ะโป๊ะแล้ว สวยมาก ตาย
ปังค่ะปัง
ยังไงคนโดนยิงต้องตาย ทุกคนคะตอนนี้เมโยเข้ามาด้านในที่ทาง Decathlon ขายสินค้าต่างๆแล้วนะคะซึ่งจะบอกว่าที่นี่ขายของถูกและดีเยอะมากนะคะ
ฉันขาสั่น
แล้วก็กว้างมากแล้วก็สินค้าเยอะมากทุกคนดู กว้างมากที่สำคัญนะคะ ทาง Decathlon ข้างในเนี่ยจะมี ป้ายตรงนี้บอกนะคะ ว่าเป็นส่วนไหนอะไรยังไงบ้างอย่างที่เมโย pan ไปจะเป็น water sport นะคะหรือตรงนี้ก็จะเขียนว่า fitting room zone นะคะ อะไรแบบนี้คือกว้างมากทุกคนหลากหลายมากชอบมาก เหมือนจะเสียทรัพย์ให้ที่นี่ <laughs> สเก็ตบอร์ดไม่ใช่ทางของกู ไม่สามารถทำได้จริงๆค่ะทุกคน
ไปตีปิงปองเหรอ
ไปตีปิงปองไหม ทุกคนคือ นอกจากข้างนอกที่ทุกคนเห็นว่ามี ใดๆแบบว่า ซ้อมกีฬาซ้อมอะไรใช่ไหมคะ ข้างในที่ขายอุปกรณ์ก็ยังมีให้ซ้อมอย่างเช่นสเก็ตบอร์ดตรงนี้แล้วก็ปิงปองนี่ค่ะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะคะมีกอล์ฟมีหลายอย่างให้เลือกมากแล้วก็สินค้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าของทาง Decathlon เองนะคะ ซึ่งดีมากจากที่เมโยสัมผัสเนื้อสัมผัสอะไรมา ถูกและดีพูดเลยนะถูกและดีจริงๆ มึงปิมเดินมาแล้วร้องเลยปิมปิม ปิมใช่ไหมอะไรค้นเลยค่ะค้น ค่ะค้นค่ะ สิ่งสำคัญที่ชอบที่ Decathlon เลยคือมีจุดพักผ่อนหย่อนใจ
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นไว้ขายของ
เอาเหรอ
นั่งนะ
เอาเหรอเอ้ยขายเหรอ
วิอันนี้มันใส่ช็อปตลอดเลยนี่หว่า
มึงแต่งเฮี้ยมาก
ใส่ไปเลยมึงโบ
แต่งเฮี้ยมากมาสะท้อนขึ้นมาจากโต๊ะอีกทีหนึ่ง
ครับผม
พาชมงาน Decathlon เสร็จแล้วนะคะ ก็เหนื่อยมากนะคะเพราะว่าแต่ที่ชอบที่สุดก็คือจะเป็นแค่แบบว่าของเขาถูกแล้วก็เขามีให้ลองเล่นเยอะใช่ปะ
แบบของราคาแบบว่าจับต้องได้ไม่ได้แบบเป็นหลักพันแบบชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ยเป็นแบบหลักร้อย่
เออใช
ไม่แบบเออชุดว่ายน้ำ400เองไม่แบบมันไม่ได้ราคาที่แบบสูงจนเราไม่สามารถซื้อได้
ใช่แล้วก็หลักคุณภาพเนี่ยจากที่จับที่ดูมา มันไม่ใช่แย่แบบ อ่ะขอโทษนะไม่ได้จะอะไรนะแต่มันไม่ใช่แย่แบบว่าตาม Shopee นึกออกไหมที่แบบว่า เราต้องลุ้นคุณภาพหรือบางทีคุณภาพมันบ้งๆอ่ะแต่ราคามันถูกและดี ซึ่งเลิศมากแล้วก็มีแบบสถานที่ให้ลองเล่นกีฬาเยอะมากทุกคน
ก็แบบมาทดลองเล่นก่อนเนาะว่าแบบเล่นเป็นไหมชอบไหมแล้วค่อยซื้อ
ใช่คือดีมากถือว่าชอบนะชอบความที่มันมีให้ลองอย่างนี้แหละมันจะได้เราจะได้รู้ว่าเอ๊ะล้อมันดีไหมเอ้ยมันแบบ ดีดีชอบชอบก็ใครที่อยากมาชมอะไรอยู่ในโซนแบบประชาอุทิศพระประแดงหรือว่าโซนพระราม2โซนนครนายกอะไรโซนแบบฝั่งธนนะคะก็ไปเจอกันที่ Decathlon พระราม2ได้นะตอนนี้เขาเปิดแล้วนะคะทุกคนก็เชิญชวนนะคะ ไปเลยไหม อาจจะมีถ่ายเขาเรียกว่าฟุตเทจเล็กๆน้อยๆให้นะคะแต่ตอนนี้ก็ขอปิดแต่เพียงเท่านี้สำหรับ vlog วันนี้นะคะ บ๊ายบาย